สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า โดยการบริหารงานของนางสาวจรูญรัตน์บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้าดำเนินการจัดการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ สนามสอบโรงเรียนบุ่งคล้านคร จังหวัดบึงกาฬ และได้รับการนิเทศติดตามตรวจเยี่ยม สนามสอบจากนายประเวศเหล่าประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ พร้อมคณะ ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด วันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้าดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ สนามสอบโรงเรียนบุ่งคล้านคร จังหวัดบึงกาฬ และได้รับการนิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบจากนายประเวศเหล่าประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬและคณะ ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยนางสาวจรุนรัตน์บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา รับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยนางสาวอุดมพรประจักษ์โก เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน หนังสือล่องหน หนังสือออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก รับสมัครนักศึกษา รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และบริการการอ่านตามอัธยาศัย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์ ออกหมุนเวียนสื่อตามสถานที่ราชการ เช่น สถานีตำรวจภูธรอำเภอบุ่งคล้า ที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอบุ่งคล้า ร้านเสริมสวย และบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่กศน.ตำบลทั้ง 3 ตำบล งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ วันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวจุรุณรัตน์บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นางสาวกนกอรสาสอน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า เพื่อให้เห็นชอบร่างแผนการดำเนินงาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์บุตรพรหมผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้าพร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในงานประเพณีออกพรรษาประจำปี 2564 และการบวงสรวงศาลปู่โต่งณ ลานเสาค้ำบ้านชูเมืองบุ่งคล้าและบริเวณศาลปู่โต่งอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬระหว่างวันที่ 25-27 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์บุตรพรหมผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้าและนางสาวกนกอรสาสอนครูกศน.ตำบลเข้ารับการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาจังหวัดบึงกาฬรุ่นที่ 3 ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์ธนาคารกรุงเทพ 29 อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์บุตรพรหมผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้าและนางสาวนภาพรพลชยาครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วมกิจกรรมงานกฐินสามัคคีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬณ วัดบึงสาราตำบลโคกกว้างอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬงานอบรมประชุมสัมมนาและงานอื่นๆวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวจรุนรัตน์บุตรพรหมผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้ามอบหมายให้นางพวงเพชรพรหมอารักษ์และนางสาวพัชจิราหนึ่งคำมีตำแหน่งครูกศน.ตำบลเข้าร่วมประชุมตรวจสอบความเรียบร้อยของกระดาษคำตอบรายวิชาบังคับและรายวิชาเลือกบังคับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์บุตรพรหมผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้าพร้อมด้วยนายอโนชาหาติ่งครูผู้ช่วยนางพวงเพชรพรหมอารักษ์และนางสาวพัชจิราหนึ่งคำมีครูกศน.ตำบลเข้าร่วมประชุมชี้แจงสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 พร้อมรับแบบทดสอบและกระดาษคำตอบณห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้าดำเนินการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้าดำเนินการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 นายอโนชาหาติ่ง ณ ห้องประชุมต้นคล้ากศน.อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ โดยมีคณะกรรมการดังนี้ 1. นางนิชยาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ 2. นางกิ่งแก้วเจริญชาติ ครูกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ 3. นายนฤทธิ์อาหาร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และนางสาวจรุนรัตน์บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวจรุนรัตน์บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2564 ณ กศน.อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ